ขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็คืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้งานแล้ว หรือเลิกใช้งานแล้ว หรือว่าหมดสภาพ ซึ่งในในในมุมมองของผู้บริโภคค่ะ วันนี้ใช้โทรศัพท์อยู่ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เลิกใช้งานแล้ว ผู้บริโภคก็ยังคิดว่ามันคือโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่เลิกใช้งานแล้ว นั่นคือขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หลักๆเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ เราเป็นโรงงานรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งที่เรารับคือขยะอิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นมือถือแล็ปท็อปตู้เย็นทีวี อะไรก็ตามที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราสามารถที่จะรับจัดการและนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ค่ะ หลักๆ วัตถุดิบที่เรารับเนี่ยมันก็เกิดจากสองส่วน แต่ส่วนที่มีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะก็คือส่วนที่เกิดจากภาคอุตสาหกรรม ผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตอะค่ะ หรือว่าในภาคส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะนำ waste มาให้ TES เพื่อให้ TES เนี่ยนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล หลังจากที่ TES ค่ะรับขยะอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนที่เป็นภาคอุตสาหกรรม หรือว่าภาคส่วนของผู้บริโภคเนี่ย TES จะนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลของ TES ก็คือหลังจากที่เรารับเข้ามาเนี่ยเราทำการชั่งน้ำหนักก่อน หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะนำขยะพวกนี้เข้าสู่พื้นที่ของการจัดเก็บ เราจัดเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมี process ในเรื่องของการแกะแยกมัน เราแยกชิ้นส่วนมันอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นมือถือค่ะ เราจะแกะมือถือออกมาเป็น ห้าหก ส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น พี ซี บี board แอล ซี ดี สกรีน อลูมิเนียม ตัวที่เป็นลิเธียมแบตเตอรี่ หรือว่าเป็น Metal Housing หลังจากนั้นนะคะแต่ละตัวเนี่ยก็จะถูกส่งไปรีไซเคิลตามประเภทของชิ้นส่วนนั้นๆ ตัวที่เป็น General Waste ค่ะก็ถูกรีไซเคิลในเมืองไทย เราก็ยังส่งไปรีไซเคิลยัง partner ของเราที่อยู่ในเมืองไทย ส่วนตัวที่เป็น e-waste เนี่ยค่ะเราจะทำการรวบรวมและส่งออกโดยทางคอนเทนเนอร์เพื่อไปรีไซเคิลยัง TES สิงคโปร์ เมื่อ TES สิงคโปร์ค่ะรับวัตถุดิบจากเมืองไทยแล้วเนี่ยเขาก็จะนำ waste พวกนี้เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลก่อนที่จะรีไซเคิลเนี่ยจะทำการลดไซส์มันก่อน ซึ่งผ่านเครื่องจักร สองสาม ตัว จนได้ลักษณะคล้ายกับผงแป้งค่ะ ซึ่งมีลักษณะน้อยกว่า หนึ่งมิลลิเมตร หลังจากนั้นก็เข้าสู่ process ในเรื่องของการรีไซเคิลจริงๆ ก็คือการผ่าน process refinery การใช้ chemical ในการดึงโลหะมีค่าออกมา ภายหลังจากการรีไซเคิลเนี่ยค่ะ เราจะได้ raw material ไม่ว่าจะเป็นเงินทองพาลาเดียมลิเธียมโคบอลต์หลังจากนั้นเราก็นำโลหะมีค่าตัวนี้ค่ะ ขายคืนให้กับผู้ผลิตเพื่อผลิตเป็น product ใหม่ต่อไป ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ค่ะ การจัดการอย่างผิดวิธีค่ะ มันก็เริ่มจากการที่เราประชาชนค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะไปทิ้งขยะที่ไหน หรือว่ายังไม่รู้ว่าโรงงานรีไซเคิลเอ่อมีที่ไหนบ้าง ไม่รู้จะติดต่อโรงงานรีไซเคิลยังไง และก็ยังไม่รู้ว่าผลกระทบที่เกิดจากการรีไซเคิลอย่างผิดวิธีเนี่ยเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ประชาชนหรือว่าคนทั่วไปค่ะ เขาก็อาจจะทิ้งปนไปกับขยะทั่วไป ทิ้งไปกับกล่องหรือถังขยะตามที่แต่ละหมู่บ้านมารับอะค่ะ ขยะพวกนี้ก็ไม่ถูกส่งมารีไซเคิลอย่างถูกวิธี ปันยกตัวอย่างกับวิธีการที่ทำผิดวิธีแล้วกันนะคะ ถ้าสมมติว่า คนทั่วไปเนี่ยเขาต้องการที่จะไปแกะแยกเพื่อให้เพื่อที่จะได้เป็น พี ซี บี board แล้วเอา พี ซี บี board เนี่ยค่ะไปเผาเพื่อให้ได้ทองออกมาเนี่ยอันนี้ถือเป็นวิธีที่ผิด สิ่งที่จะมีผลกระทบกับเขาก็คือสารก่อมะเร็ง ตอนที่เขาเผาเนี่ยค่ะเขาก็สูดดมเอ่อตัวที่เป็น พี ซี board ที่ทำการเผาอะค่ะ มันก็มีทั้งแคดเมียมปรอทซึ่งถูกเผาแล้วก็เขาสูดดมเข้าไป ซึ่งในอนาคตสารพวกนี้ก็คือสารก่อมะเร็ง ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพเขาในอนาคตแน่นอนค่ะ คือ process ของเราค่ะก็คือ เราไม่ได้มี process ในเรื่องของการเผาใน process ใน process ของเราคือการแกะแยกออกและแต่ละตัวเนี่ยเราจะไปใช้เคมีดึงโลหะมีค่าออกมาทำให้แต่ทุกอย่างเนี่ยภายใต้ระบบปิดอยู่แล้วค่ะ มันก็จะไม่มีสารก่อมะเร็ง หรือว่ามี มลพิษอะไรที่ปล่อยสู่บรรยากาศ ภายใต้ทุกอย่างที่รีไซเคิลในโรงงานของเราเนี่ยก็ได้มาตรฐานแล้วก็ภายใต้ระบบปิดค่ะ ซึ่ง process หลักๆ ก็จะอยู่ที่สิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว เขามีกฎหมายคุ้มครองโรงงานประเภทการรีไซเคิลหรือว่า โรงงานอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่น ห้ามปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกินเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็มั่นใจได้ว่าเอ่อ waste ที่เข้าสู่โรงงานของเราเนี่ยได้ถูกควบคุมและการจัดการอย่างถูกวิธีภายใต้รัฐบาลของสิงคโปร์อยู่แล้วค่ะ อย่างปัจจุบันนี้ TES เนี่ยเรารับปริมาณ waste ในแต่ละเดือนเนี่ยประมาณ สามร้อย ตันต่อต่อเดือนนะคะ ซึ่งกับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีค่ารายได้จากการรีไซเคิลเนี่ยก็หลักสิบล้านต่อเดือนค่ะ ในปัจจุบันนี้ค่ะ e-waste เนี่ยเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างถูกวิธีอยู่แล้ว แต่มีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่กำลังจะเป็น e-waste ในอนาคตก็คือตัวที่เป็นรถยนต์ อี วี รถยนต์ไฮบริดต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนี้วางขายแล้วครบ สิบ ปีแล้วที่เขาจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ค่ะ แบตเตอรี่พวกนี้ TES ก็สามารถที่จะนำไปรีไซเคิลได้อย่างที่บอก TES มีโรงงานรีไซเคิลตัวที่เป็นลิเธียมแบตเตอรี่ด้วย TES สามารถเอาสกัดเอาโคบอลต์ออกมาจากตัวที่เป็นลิเธียมแบตเตอรี่นั้น ซึ่ง process ก็จะเหมือนกับตัว e-waste ค่ะ เราจะทำการรับมาเราจะทำการ dismantling มันแกะแยกตัวที่เป็นพลาสติก cover ออก และตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราจะส่งไปรีไซเคิลยัง TES สิงคโปร์ TES สิงคโปร์ก็นำเข้าเข้าสู่กระบวนการ refinery ค่ะ แต่ว่าจะมี process ที่นอกเหนือจากตัวที่เป็น e-waste คือด้วยความที่แบตเตอรี่อะค่ะเขาเป็นเขายังมีพลังงานอยู่ในนั้น เราต้องทำการลดพลังงานโดยใช้เครื่องที่เรียกว่าใช้เครื่อง discharge ก่อน คือลดพลังงาน หลังจากนั้นเราทำการแกะแยกค่ะ และแต่ละตัวเนี่ยก็จะถูกส่งไปบดย่อย บดย่อยเสร็จแล้วก็ไปผ่านเคมีเพื่อสกัดเอาโคบอลต์ออกมา หลังจากที่เราได้โคบอลต์ค่ะเราก็ขายคืนให้กับผู้ผลิตที่อยู่ในวงการเซรามิก วงการยา หรือว่า วงการผลิตตัวที่เป็นลิเธียมตัวใหม่ต่อไปค่ะ เท่ากับว่าเป็นการลดใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องไปถลุงแร่ธาตุจากธาตุโคบอลต์จากจากเหมืองแร่ค่ะ ป่านเห็นแบรนด์ใหญ่ๆนะคะ ก็จะ ไม่ผลิตรถยนต์ที่ใช้น้ำมันแล้วค่ะ ก็จะเป็นผลิตรถยนต์ที่สามารถที่จะชาร์จแบตได้รถยนต์ประเภทนี้ค่ะ แบตเตอรี่ที่ใช้คือลิเธียมแบตเตอรี่ค่ะ ซึ่ง TES เนี่ยสามารถที่จะรีไซเคิลได้แน่นอน คือ TES นะคะเราเป็นโรงงานรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ เราสามารถที่จะให้บริการในเรื่องของการทำลาย Data Destruction และก็ Asset Recovery เรามี license ที่ประกอบกิจการประเภท หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก ก็คือการรับรีไซเคิลบดย่อยขยะอิเล็กทรอนิกส์ขยะทั่วไป แล้วก็มีการ สามารถที่จะซ่อมแซมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ด้วย ภายใต้ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่ หมื่นแปด เก้าพัน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง ในเรื่องของ Security Data ค่ะ เรามาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยให้ความสำคัญยังไง อย่างเช่น ไอ เอส โอ ตัว เก้าพันหนึ่ง เนี่ยก็คือในเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับความถูกต้อง ไอ เอส โอ ตัว หมื่นสี่ ก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งในอนาคตค่ะเราก็กำลังหมื่นสี่กำลังจะ expire แล้วก็จะเป็น สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ซึ่งก็เกี่ยวให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็ ไอ เอส โอ หมื่นแปด ก็คือในเรื่องของชีวอนามัย แล้วก็ ไอ เอส โอ ตัว สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เนี่ยก็คือในเรื่องของ security data การรักษาความลับ การให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ data data มีหลายส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น personal data หรือว่า company data TES ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็คืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้งานแล้ว หรือเลิกใช้งานแล้ว หรือว่าหมดสภาพ ซึ่งในในในมุมมองของผู้บริโภคค่ะ วันนี้ใช้โทรศัพท์อยู่ พรุ่งนี้เลิกใช้งานแล้ว ผู้บริโภคก็ยังคิดว่ามันคือโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่เลิกใช้งานแล้ว นั่นคือขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งมุมมองของ TES ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย TES สามารถที่จะรับและนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ค่ะ ในในอิเล็กทรอนิกส์แต่ละประเภทนะคะ เขาก็จะประกอบไปด้วยทั้ง general waste แล้วก็ e-waste general waste ก็อย่างเช่นตัวที่เป็นพลาสติก ตัวเหล็กอลูมิเนียม ตัว e-waste จริงๆ อาจจะเป็นตัวที่เป็น ซี พี ยู เป็น hard disk drive หรือว่าเป็น spare part ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นๆค่ะ ซึ่งก่อนที่จะนำ e-waste เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลเนี่ย เราก็จะต้องได้ general waste ด้วย general waste เนี่ยเราเราก็จะสามารถรีไซเคิลในเมืองไทยได้ แล้วมันต้องไม่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในเรื่องของการสกัดโลหะมีค่าค่ะ แล้วก็เราก็จะส่งกระดาษเข้าโรงหลอมกระดาษได้เลย เข้าส่งเหล็กเข้าโรงหลอมเหล็กได้เลย อลูมิเนียมก็เข้าโรงหลอมอลูมิเนียมในประเทศได้เลย ส่วน e-waste จริงๆ ค่ะ เราก็จะ ship ไปยัง TES สิงคโปร์ ปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะ TES ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราพยายามที่นำพลังงาน green เนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เรากำลังจะติดตั้ง solar rooftop ข้างบน เพื่อนำพลังงานนั้นกลับมาใช้ในในโรงงานของเราเอง ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแผนที่เราจะดำเนินธุรกิจในปีนี้ค่ะ แล้วก็ในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่า waste ของเราทุกอย่างเนี่ยจะเป็น zero waste ค่ะ จะไม่มี waste ไหนที่เรารีไซเคิลไม่ได้ค่ะ จริงๆ แล้วปัญหาของการจัดการอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ มันไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นปัญหาของทุกคนในประเทศค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมร่วมมือกันนำ e-waste เนี่ยส่งกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นในอนาคตที่เรียกว่า climate change ค่ะ